แล้วจับหูไว้ เพราะว่ามัน1 2 3 4 5มึงแต่ว่าที่จับอ่ะ
อ่ะ
เพราะฉะนั้นคนนึงอ่ะต้องนั่งซ้อนกันแล้วช่วยกันจับ อ่ะซ้อนมาซ้อนมา อ่า โทษนะโทษนะอีกนิดเดียวพี่หลิงจะล่วงนะ พี่หลิงจะล่วง
อ่ะจับดีๆจับดีๆ
เออ
ไม่งั้นคนแรกอ่ะต้องจับหูไหม
เอาล่ะเอาล่ะ
เอาไม่ได้ไม่ได้
ไม่มีอะไรจะพูดแล้ว
เดี๋ยวน้องน่าจะคว่ำ
อ่ะโอเค ไม่ พร้อมไหมคะ
โอ้ย
โอ้ย
ได้ไหม
พร้อมไหมคะ
และดูเป็นเกมที่มีความสุขที่สุดละ
โอเคนะ
นั่งพร้อมนะ นั่งแล้วนะ
หนูจะเป็นลมไหมลูก
ขอเสียงสีฟ้าหน่อยได้
ทำไมดูมีแรงเยอะจังเลยอ่ะ โอ้ยโอ้ยดีด่ะ เออดูดีด่ะ โอ้ยดูดีดมาก
พร้อมนะ อย่าลืมนะ ตัวแรกไปแตะมือตัวที่สองตัวที่สองมาเอาธงชนะเลยพร้อมนะ
โอ้ยดูดีดเหลือเกินโอ้ยโอ้ย
รัดเข็มขัดนิรภัยให้ดีทุกคน
โอ้ย
1 2 3ไปชมพูสู้สู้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 
ชมพูชนะ ไปไป ไปไปไป ไป ไปไปไป ไป ไปไปไป เก่งมาก
ฉันงงมาก
มารวมตรงกลางเลยจ้ะเฉียดฉิว เฉียดฉิวมากเพราะว่าทีมสีฟ้า
โชคดีจังเลยสีชมพูแขนยาวกันมาก
ไม่ทีมสีฟ้ากลัวอะไรวะ
ห่วง
พี่บูมใช่ปะ
ตอนเนี้ย ชมพูเนี่ยถ้าไม่ชนะเนี่ยนะ คะแนนจะไม่สูสีเลย
โอเคแม่
พูดตรงๆเลยอันเนี้ยเป็นความลับอย่าบอกใครนะ
ห่างกันมากชนะไปก็เท่านั้นชนะสูสี
ไม่อ้าปากเลย
สูสีเลยอ่ะยืนได้เลยทุกคน
อ่ะยืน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 
เกมนี้นะคะ
ชมพูเก่งมากค่ะ
เพราะฉะนั้นสีชมพูชนะ สีชมพูจะได้ไป 50 คะแนน ส่วนสีฟ้าจะได้ไป 30 คะแนน
อ่ะยืนเลยยืนเลย
ซึ่งบวกกับของเก่าที่มีอยู่ 1,893 คะแนน บวกใช่ไหมจ๊ะ นี่ไง คะแนนของเก่านะคะ ต้องบอกเลย Spicy Blue นะคะ
ยังไงคะ
มีอยู่ 8,999 คะแนน
ขอโทษ แข่งยังไม่ถึงเลย
ไอ้รวมแล้ว Spicy Blue ได้ 700 คะแนน Pinky Pink ได้ 430 คะแนนค่ะ